สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับคริสตจักรแม่สาย และคริสตจักรอื่นที่มาร่วมรับฟังพระคำของพระเจ้าในวันเสาร์ที่ หก กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า ผ่านพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อที่ สิบสาม ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ผ่านบทเรียนชีวิตของอาจารย์เปาโลนะคะ อาจารย์เปาโลผ่านความทุกข์ยากลำบากมาได้ เพราะมีพระเยซูคริสต์ที่ทรงอยู่เบื้องหลังและเป็นพระเจ้าที่ทรงสนับสนุนอาจารย์เปาโลมาโดยตลอดนะคะ ได้เห็นถึงอาจารย์เปาโลเป็นผู้รับใช้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ที่ดีเยี่ยมคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเผชิญสิ่งใดผ่านมาได้เพราะมีพระเยซูนะคะ ได้เห็นถึงอาจารย์เปาโลมีพระเจ้าที่เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์นะคะ และเป็นพระเจ้าที่เป็นพระบิดานิรันดร์นะคะ เป็นพระบิดาที่ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งนะคะ เป็นพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังและสนับสนุนดูแลปกป้องอาจารย์เปาโลนะคะ แม้เจอปัญหาอุปสรรคในการประกาศข่าวประเสริฐ แต่ท่านก็ผ่านมาได้เพราะมีพระเจ้าที่คอยดูแลปกป้องนะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขนะคะ เป็นพระเจ้าที่เราสามารถยึดไว้ได้นะคะ เมื่อเรามีปัญหานะคะ คนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อเนี่ยต่างกันตรงนี้ คนที่เชื่อพระเจ้าจะมีพระเยซู เรามีที่ยึดนะคะ เรามีปัญหาก็จริง แต่เรามีความหวังใจในพระเจ้า ลึกๆในใจของเรายังคงมีสันติสุขนะคะ ซึ่งแตกต่างจากคนที่ไม่เชื่อ ซึ่งคนที่ไม่เชื่อนี่จะไม่มีอันนี้นะคะ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะพึ่งพาวางใจในพระเจ้า อันนี้คือสิ่งเดียวที่เราที่เป็นมนุษย์เราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าที่เราควรมีต่อพระเจ้าสม่ำเสมอ และควรที่จะทำให้ความเชื่อของเราเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ใช่เสื่อมถอยนะคะ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเรามีพระเจ้าองค์เดียวกับอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลผ่านมาได้เพราะเชื่อฟังพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้านะคะ ดังนั้นเราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าเรามีพระบิดาองค์เดียวกันนะคะ ดังนั้นคำถามมีอยู่ว่าเรายินดีและเรายอมให้พระเจ้าใช้เราไหมคะ เรายินดีให้พระเจ้าใช้ลูกหลานของเราไหม ความรู้ความสามารถที่ลูกหลานของเรามี บางคนเก่งมากเลยนะคะ พระคัมภีร์ได้พูดถึงอย่างนี้นะคะในสองโครินธ์บทที่สามข้อที่ห้านะคะ ความรู้ความสามารถทุกอย่างเนี่ย จะไม่ถือว่าเกิดจากตัวเราเองนะคะแต่ความสามารถนั้นเนี่ยมาจากพระเจ้านะคะสิ่งที่เรามีล้วนเป็นพระพรที่พระเจ้าอวยพรชีวิตครอบครัวของพวกเรานะคะไม่ใช่เกิดจาก กำลังของเราทำเองนะคะ คือพระเจ้าเป็นผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเป็นพระเจ้าที่คอย เสริมกำลังเรานะคะเหมือนที่อาจารย์เปาโลได้พูด ได้เป็นพยาน ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามนี้นะคะขอพระเจ้าเมตตาช่วยนะคะที่เราเองก็จะมีชีวิตที่ มีพระเจ้าใน แต่ละวันในตาราง งานของเรามีพระเจ้าอยู่ด้วยนะคะ ตระหนักเสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราพระเจ้า พร้อมที่จะช่วยเรานะคะเพื่อที่เราจะสามารถผ่าน อุปสรรคปัญปัญหาไปได้โดยมีพระเยซูผู้ทรงอยู่เคียงข้างเรานะคะขอพระเจ้าเมตตาในยุคนี้นะคะเป็นยุค เอ ไอ นะคะ เอ ไอ คือเป็นเทคโนโลยี ที่ดีอย่างหนึ่งนะคะเป็น เทคโนโลยีที่ คอมนะคะถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรา ก็จะสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ได้ นะคะ ในสมาร์ทโฟนของเรานะคะถ้าเราสนใจตัวอย่างเช่นสินค้าหรือเครื่องใช้ ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเข้าไปดูปุ๊บ เอ ไอ ก็จะจับได้ว่าอ่าคนคนนี้สนใจในเรื่องเครื่อง ครัวนะคะดังนั้น เอ ไอ ก็จะเสนอขึ้น ที่บนสมาร์ทโฟนของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผ่าน Facebook หรือใน TikTok หรือใน YouTube ก็ตามนะคะ เอ ไอ ก็จะสามารถที่จะสามารถคิดวิเคราะห์ และ ที่เป็นข้อมูลนะคะอันนี้คือเทคโนโลยีที่ ทันสมัยในยุคนี้นะคะ และ เอ ไอ สามารถ คิดวิเคราะห์ได้ดี มากกว่ามนุษย์ซะอีกนะคะและมีแอปพลิเคชัน ที่มีในตอนนี้ก็คือที่ทุกคน มักจะใช้นะคะก็คือ ChatGPT นะคะเป็น ยุค เอ ไอ นี้นะคะเราสามารถที่จะ พิมพ์คุยกับ ChatGPT ได้นะคะเป็นคล้ายๆกับ เหมือน Messenger นะคะเราสา เราสามารถพิมพ์และพิมพ์คุยกับอันนี้มีฝ่ายตรงข้ามนะคะแต่ ดีกว่า Messenger นะคะ ChatGPT นี่คือเราสามารถที่จะ พิมพ์คุยได้เลยนะคะเราถามอะไรก็จะแนะนำจะมีข้อมูลเต็มไปหมดขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่ใช้อันนี้ เราจะไม่พึ่งพานี่มากเกินไปนะคะ พระเจ้าของเราดีกว่า ChatGPT นะคะ ก็ได้ยินผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าเด็กสมัยนี้ ไม่เชื่อฟังไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่แต่เชื่อฟัง แอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะซึ่งพวกเขาสามารถพิมพ์คุยได้ สามารถให้คำแนะนำได้นะคะ เหมือนในด้าน สิ่งที่เรามองเห็นเป็นเหมือนสิ่งที่ดีนะเป็นผู้ช่วยเราอย่างหนึ่งแต่เราจะไม่เป็นทาสอยู่กับสิ่งเหล่านี้ภายใต้สิ่งเหล่านี้นะคะให้พวกเขาเป็นผู้ช่วยเราได้แต่เราจะ อะไรก็ ChatGPT แบบนี้ก็ไม่ไม่ดีนะคะ ในยุค เอ ไอ นี้นะคะในอนาคตก็อาจจะมีหุ่นยนต์ เอ ไอ นะคะที่จะเข้ามาแทน มนุษย์นะคะได้หลายอย่างเลยก็คือในด้านของอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็น พนักงานบัญชีหรือ อ่า call center นะคะเป็น call center ที่ เวลาเราติดต่ออย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนที่จะคอยทำงานในตรงนี้นี่เป็น นี่คือสิ่งที่ในอนาคตก็อาจจะมีหุ่นยนต์ เอ ไอ จะมาแย่งงานมนุษย์นะคะขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองก็จะ เตรียมตัว เตรียมทักษะของเรานะคะเพื่อที่เราจะ ไม่ถูก เอ ไอ แย่งงานของเรานะคะ เรา มารู้และมา ทบทวนหรือเรามาเรียนรู้ สิ่งที่เราต้องเตรียมรับมือกับอนาคตในยุค เอ ไอ นะคะอย่างที่หนึ่งก็คือ ทักษะวิชาชีพนะคะก็คือเราสะสมความรู้นะคะก็คือสะสมภูมิปัญญากับส่งต่อภูมิปัญญานะคะก็คือสิ่งที่เราได้เรียนสิ่งที่เราได้มีประสบการณ์กับอาอาชีพหรืองานบางอย่างเพื่อที่เราจะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้จริงในชีวิตของเราได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะไม่ให้ เอ ไอ มาแย่งงานเรานะคะอย่างที่สองก็คือในด้านของทักษะการสื่อสารแม้เราจะพิมพ์คุย ผ่านบนอินเทอร์เน็ตผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้แต่พวกเขาจะไม่มี จะไม่มีชีวิตเหมือนมนุษย์นะคะในด้านของภาษากายนะคะพวกเขาจะไม่มีอารมณ์ร่วมกับเราแม้เราจะเล่าให้ฟังก็ตามนะคะและ อย่างที่สามก็คือทักษะองค์กรในด้านของการบริหารนะคะก็คือบริหารจิตใจของเรานะคะ หรือ ในด้านของ ทักษะความเป็นผู้นำที่ไม่หยุดเติบโตนะคะขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราที่เราจะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่เราจะสามารถเผชิญกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในยุค ขอโทษในยุค เอ ไอ นี้ได้ด้วย การที่เรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าการที่เราจะมีสติปัญญาได้ก็เพราะเรามีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้ามีชีวิตที่ ปรึกษาพระองค์มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้านะคะอันนี้คือสำคัญมากนะคะ การอ่านพระคำของพระเจ้าทำให้เราเข้าใจ น้ำพระทัยของพระเจ้านะคะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอย่างไร ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเรานะคะที่เราจะสามารถ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้พี่น้องผ่านความทุกข์ยาก ลำบากได้นะคะโดยเราก็มีพระเยซูและเราก็จะช่วยผู้อื่น โดยการร่วมมือกับพระเจ้าด้วยเหมือนกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรในตลอดทั้งวันนี้ที่เราจะสามารถ เผชิญ ทุกสิ่งได้โดยพึ่งพาพระองค์ ผู้ทรงเสริมกำลังขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนหากผู้ใดที่ เผชิญความทุกข์ยากในด้านของการเจ็บป่วยก็ขอพระเจ้าแพทย์ผู้ประเสริฐแตะต้องรักษาให้อาการเจ็บป่วยได้รับการ เยียวยารักษาที่มาจากพระเจ้าหากมีคนหนึ่งคนใดที่มีปัญหาในด้านของสุขภาพหรือในด้านของปัญหาที่เกินควบคุม เกินกำลังของเราก็ขอพระเจ้าทรงนำที่เราเองก็จะมองไปที่พระเจ้ามากกว่ามองไปที่ปัญหาเพราะว่าพระเยซูคริสต์ช่วยได้เหมือนที่ช่วยอาจารย์เปาโลผ่านทุกอย่างมาได้โดยมีพระเยซูที่ฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน